ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
โอ้ยขำค่ะเฮียบอยปกรณ์นะคะ ก็เอากับเขาด้วยนะคะ เห็นกำลังฮิตค่ะกับเพลงนี้นะคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนูนะคะแหมเพียงแค่ประโยคค่ะที่ลิซ่าพูดนะ ก็มีการเอามาแต่งเป็นเพลงกันแล้วนะ น่ารักดีค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาเปิดโมเมนต์ค่ะเหล่าบรรดาคนดังนะคะ ทั้งไทยเทศแล้วก็เกาหลีค่ะ ต่างก็โดนน้องลิซ่านะคะตกกันเป็นทิวแถวค่ะ กับความพยายามนะคะที่ไม่สูญเปล่าของเธอค่ะอย่างคนแรกนะคะก็อย่างหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะ ออกมาเต้นนะคะ จนเสียลุคเสียอาการซะขนาดนี้ คงไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าเฮียแกอินกับน้องลิซ่าขนาดไหนนะคะ ด้านหนุ่มใหญ่ค่ะ ระดับ CEO นะคะ ในอุตสาหกรรมแฟชั่นของอังกฤษค่ะ ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ล่าสุดค่ะก็เข้ามากดติดตาม IG ของน้องลิซ่า blackpink แล้วด้วยนะคะ เท่าที่ทราบค่ะ เขาชื่อว่าคุณสเตฟานโน มาติเนโตนะคะ แถมนะคะเขาก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการค่ะ ที่จะไปร่วมงาน ANDAM Awards ที่ฝรั่งเศสนะคะ ที่น้องลิซ่า blackpink ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ว้าว ต้องบอกว่า นะเป็นระดับผู้ใหญ่เลยนะ มากดติดตามน้องลิซ่านะดีใจกับเธอด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะได้ไปที่นู่นแบบตัวเป็นๆหรือเปล่านะคะลุ้นว่าจะมีวัคซีนไหมคือคิดอยู่นะว่าถ้าน้องได้ไปเนี่ยคงจะไปตกผู้คนมาได้อีกเพียบค่ะ เป็นการเปิดโอกาสเปิดวงการแฟชั่นของน้องไปอีกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความปลอดภัยนะคะ ของน้องเป็นหลักนะ ก็เนี่ยค่ะเขามากดติดตามนะก็เรียกว่าแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่น่าสนใจก็เป็นคนเกาหลีค่ะ ชื่อว่าคุณไซออนนะคะ เห็นว่าเขาเป็นทั้งนักร้องแรปฮิปฮอปและก็ R&B รวมถึงเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะคะ ก็มากดติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะ ที่แปลกก็คือปกติในคนเกาหลีมักจะไปกดติดตามคนเกาหลีไว้ก่อนนะ แต่คนนี้แปลกค่ะ ติดตามแค่น้องลิซ่าคนเดียวนะคะอ่ะแบบนี้ก็แสดงว่าชื่นชมมากเป็นพิเศษอะเนาะค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะ ต้องบอกว่า นะตกมาได้ทั้งหนุ่มไทยหนุ่มเทศนะคะ แล้วก็หนุ่มเกาหลีค่ะ เรียกว่าเป็นความพยายามที่ไม่สูญเปล่านะคะ หลังจากที่น้องลิซ่านี่ก็ไปออกรายการ Youth With You ซีซั่น3ค่ะ เธอเพิ่งจะพูดไปนะว่าเธอนะคะเดบิวต์ค่ะตอนอายุ 20 นะคะ เมื่อตอนอายุ 18 เนี่ยจริงๆก็อยู่ในห้องซ้อมชั้นใต้ดินของค่ายนะ ซ้อมมันทุกวันเลยนะคะ ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เดบิวต์แต่ตอนนั้นค่ะ เธอก็มีการคิดเหมือนกันว่าเอ้ยจะกลับไทยดีไหมกลับไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสุดท้ายนะคะไม่ได้กลับค่ะ แล้วก็อยู่สู้ต่อจนได้เดบิวต์อย่างที่เห็นทุกวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นความพยายามอย่างยากลำบากนะคะ ที่ไม่สูญเปล่าจริงๆค่ะ วันนี้นะคะ เธอกลายเป็นที่รักของผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะมีผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพนะคะ มากดติดตามเธอค่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะข่าวสารให้ทราบนะคะว่ามีหนุ่มๆนะคะ แบบนี้นะมากดติดตามน้องลิซ่า blackpink ด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า